คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋ติดปั่นนะฮะวันนี้ก็มาตะลุยกันเช่นเคยครับกับเกม ที่มีเยอะแยะมากมายครับในฝั่งของค่าย พี จี นะฮะและเราเข้าเล่นจาก Slot to Play ครับแหล่งรวมเกมมันๆรวมความบันเทิงจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะผู้ชมนะมีหลากหลายค่ายนะครับมีหลากหลายแนวด้วย แต่วันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม จะเรียกว่าใหม่ก็ไม่เชิงนะผู้ชมนะมาประมาณเดือนสองเดือนนะฮะกับเกม แม่หญิงสาวของเรานะผู้ชมนะเอาละเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมนะฮะนี่ฮะ เกม มันจริงๆเกมนี้คือโอ้โห แตกดีมากๆนะผู้ชมเอาละเดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Oriental นะครับ Prosperity นะผู้ชมนะ โอ้โหอัตราการแตกมีเป็นรูปคนก่อนเลยนะฮะมีการผสมตัว Y แล้วก็ตัวคูณนะ scatter ต้องการสี่ตัวขึ้นไปและซื้อ free spin ได้นี่คือข้อดีนะผู้ชม ข้อดีของเกมเกมนี้นะฮะ อืม โอ้โหดอกแรกนึกว่า scatter จะมาไม่มานะผู้ชมนะ มีไหมมีไหมขอเถอะขอเถอะมาเถอะเปิดเปิดให้หน่อย โอ้โหไม่มาแล้วผู้ชมวันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทนะผู้ชมนะและเล่น bet ละสิบบาทเท่านั้นนะครับถ้าไม่แตกจริงๆนี่เดี๋ยวเราจะทำการซื้อ free spin ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับผู้ชมทุกเกมทุกรอบพี่ตีจะต้องได้กำไรอย่างน้อยห้าร้อยบาทนะผู้ชมนะต้องวันลุ้นกันเลยว่าวันนี้จะถึงห้าร้อยไหมนะครับ กับเกม Oriental นะครับ Prosperity หรือง่ายๆคือเกมหญิงสาวเราเนี่ยนะผู้ชมนะเป็นรูปหญิงสาวนะครับใน หน้าของ พี จี เกมนั่นเองนะผู้ชมนะค่าย พี จี นะครับเลื่อนมาเป็นรูปหญิงสาวนะครับแล้วก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Oriental Prosperity นั่นเองนะผู้ชมนะ มาเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีคอมโบยาวๆให้เราหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหมนะครับเกมนี้ต้องมาลุ้นมาเชียร์อะไรครับแต่ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมพี่ตีก็ยังไงก็ต้องขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เท่านั้นครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะ บอกเลยว่าความมันความบันเทิงรวมไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับกดสั่นกระดิ่งหรือเข้ามาดูได้ทุกวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่องตี๋ติดปั่นของเรานะครับโอ้ยดอกนี้สวยๆเลย เลขสิบมา ตัวคูณนะครับจะเพิ่มขึ้นตามไอตัวคำว่า scatter เนาะ ถ้าไม่มีตัวมาเพิ่มก็มันก็จะคูณสองไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะ ถ้าดอกเมื่อกี้ได้คูณสิบนะ ปิดเกมเลยนะผู้ชมนะ คือมาแตกดีมากๆนะครับสำหรับเกมของเราวันนี้นะครับ แล้วที่แตกดีอย่างนี้ครับต้องยกความดีความชอบให้กับ Slot to Play ครับ แหล่งรวมความมันความบันเทิงจากหลากหลายค่าย หลากหลายแนวนะผู้ชมนะ มีเอาไว้นี่หมดแล้วนะครับ เป็นของดีของแท้จากต่างประเทศนะผู้ชม บอกเลยเรื่องความมันเป็นที่หนึ่งเรื่องความรวย เป็นที่ศูนย์เลยฮะมากกว่าหนึ่งอีกนะผู้ชมนะ คือเยอะมากๆครับผู้ชม แตกดีมากๆนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูเครื่องการันตีกันดีกว่า วันนี้พี่ตีจะได้เท่าไหร่นี่มาเล่นโชว์กันแบบสดๆให้ผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ ไม่มีคำว่าตัดต่อครับ นี่ไม่มีเร่งเวลาเลยนะ เท่าไหร่เท่านั้นเลย วันนี้พี่ตีจะเล่นสักประมาณเอ่อ แปดเก้านาทีนะครับ ถ้ามันๆตึงๆหน่อยก็อาจจะสิบนาทีนะผู้ชมนะ ดูซิว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขอกำไรแค่ห้าร้อยบวกพอนะครับผู้ชม เราเริ่มที่ สามพันสี่ร้อย เนาะ ห้าร้อยบวกก็คือตีว่า สี่พัน แล้วกันนะครับผู้ชม ถ้าได้ สี่พัน บวกบวกนี่คือโอเคนะครับ อือหือ เริ่มเหนียว เริ่มเหนียว จังหวะนี้นะครับ เริ่มเหนียวเหมือนกันนะครับผู้ชม เกมนี้นะครับมาสักพักแล้วนะครับ มาในค่ายของ พี จี สักพักนึงแล้วเนาะประมาณสองเดือนแล้วครับ พี่ตีก็ เหมือนเคยรีวิวไปแล้วนะครับผู้ชม แล้วก็กลับมารีวิวอีกรอบนะครับ รอบนั้นคือแตกหนักมาก แล้วรอบนี้จะ น้อยหน้าหรือเปล่า ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันเลยครับ วันนี้มาในธีมของการประหยัดนะผู้ชมนะ เพราะว่าเราเล่น bet ละสิบบาทเท่านั้นนะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้ สิบบาทก็ดูซิว่าจะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่นะครับผู้ชมนะ ขอแค่มีกำไรสักเล็กน้อยก็โอเคแล้วนะครับผู้ชม อืม เข้ามา เข้ามา เข้าซีนี่ตัวคิวมาแล้วครับผู้ชม น่าจะมีตัวคูณให้เราหน่อยนะ ถ้ามีตัวคูณหนักๆนะผู้ชมนะ แล้วก็ เราแบบไม่จำเป็นต้องเข้า free spin ก็ได้นะผู้ชม ถ้ามีตัวคูณหนักๆแล้วก็แตกรัวๆนะครับ โอ้ยตัว เอ น่าเสียดายอะ ถ้าตัว เอ เหมาจอเมื่อกี้นี่น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มาไหมมาไหมขอเถอะ scatter มาให้สักทีเถอะ ถ้าไม่มานี่จะซื้อ free spin แล้วนะ เอาละพูดถึงซื้อไปเลยฮะท่านผู้ชม ได้มาอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคได้ห้าครับ แสดงว่าเราได้สิบ free spin นะ เออหนึ่งอันเท่ากับสอง free spin นะครับสิบ free spin แล้วก็คูณด้วยสิบนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ดีอย่างนี้นี่เองนะท่านผู้ชม เอาละพร้อมมาแล้วไปลุยเลยฮะ ดูที่ว่าจะหมูหรือจ่านะคูณสิบด้วยอะ แล้วก็ scatter สามารถเพิ่ม free spin ให้เราได้นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวคูณให้ด้วยนะ ถ้า scatter ร่วงลงมา ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเราไปนะท่านผู้ชม เพิ่มทั้ง spin เพิ่มทั้งตัวคูณนะครับ อุ้ยโอ้โหพี่ตี ตอนนี้คือแตกมา หกร้อยเออไม่ใช่หกร้อย หกสิบห้าบาทนะผู้ชม หกสิบห้าบาทเท่านั้นเอง อย่าบอกนะจะจบแค่นี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับเหลืออีกสี่ free spin เท่านั้น โอเคตัวเคเหมาต่อเรียบร้อยดอกนี้ ยังไงต่อยังไงต่อมีต่อไหม โอ้ยรางวัลก้อนโตดอกนี้มาแล้วฮะท่านผู้ชมรางวัลก้อนโตมานะฮะสามร้อยบาทถ้วนๆเหลืออีกสี่ free spin ขอละอย่างน้อยก็คืนทุนเถอะ <laughs> ไม่ได้นะถ้าไม่คืนทุนโอเค นี่ spin เพิ่มมาอีกหนึ่งครับ scatter ของเรา ขอแค่ดอกเดียวขอแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะท่านผู้ชมอุ้ยส้มโอ้เรียบร้อยครับส้มของเรา คูณสิบสองไปแล้วจบเลยฮะสวยๆเลย เหล้าโอ้โหน่าจะมีขวดเหล้าต่อยสักหน่อยนะ ดอกนี้ต้องพุ่งถึงรางวัล super mega win แน่นอนนะท่านผู้ชมนะนี่ mega win มาแล้วฮะท่านผู้ชมสีม่วงอารามฉ่ำมาเลย และยังวิ่งไม่หยุดฮะเรียบร้อยครับสีส้มครับมีนกกระเรียนบินอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของ super mega win ของเกมเกมนี้นะท่านผู้ชมและวิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งต่อไปหยุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะท่านผู้ชมโอ้โหบันเทิงเลยผมบอกแล้วว่าดอกเดียวเท่านั้นแหละ คุ้มแล้วท่านผู้ชมแค่นี้ก็ได้กำไรกลับมาแล้วครับ ดอกนี้ต่อไปอีกเวียงขอขอหายโอ้หายไม่มาถ้าหายแบบแถวแรกมานี่คือจะบันเทิงหนักเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาละเดี๋ยว free spin รอบสุดท้ายครับผู้ชม ตัว เอ มาแล้วฮะ มีไหมโต๊ะโต๊ะโต๊ะมาไหม โอ้โหโต๊ะไม่มาอีกแหละ โอ้โหมีแบบกักกักมีกักกักหน่อยนะผู้ชมน่าจะ สองพัน ก็ไม่ สองพัน นะผู้ชม เอาละวันนี้โอ้โหรางวัลรวมมาดูซิว่าได้เท่าไหร่ สิบเอ็ด free spin นะครับผู้ชมแถมมาหนึ่งเนาะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ไปดูกำไรกันเลยครับผู้ชมวันนี้พี่ตีพอแค่นี้แหละเนาะพอใจแล้วนะผู้ชมแตกมาหนักๆแบบนี้นะครับเฮ้ยโอ้ขออีกหน่อยนะกัน ยังไง อยากได้เลขกลมๆใช่ไหมได้พี่ตีขออีกหน่อยนะ อุ้ย หนักอยู่นะหนักอยู่นะ โอเคไม่ไม่น่าถึงแล้วไม่น่าไปต่อก็น่าจะศูนย์นะผู้ชมนะ โอเคครับวันนี้ได้กำไรมา หนึ่งพันสองร้อย ครับอีกเก้าบาทนะผู้ชมคุ้มมากๆเลยพี่ตีคือกะว่าจะได้ห้าร้อยตั้งหน่อยแต่ว่าสิบบาทแรก หนึ่งพันสองร้อย ก็ถือว่าคุ้มมากๆครับอย่างก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเกม Oriental Prosperity หรือเกมหญิงสาวของเราเองนะฮะจากค่าย พี จี นะผู้ชมเนาะเลื่อนลงมาเป็นรูปหญิงสาวเกมนั้นแหละนะฮะแล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับ Slot to Play ครับแหล่งรวมความมันรวมความบันเทิงจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับแล้วก็ฝากช่องตีนปั่นของเราเอาไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ